พ่อของลูกเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีในมณฑลสัวเถาประเทศจีนเดินทางมาประเทศไทยเมื่ออายุ18ปีในระยะแรกทำงานกับญาติต่อมาได้ทำงานกับบริษัเทเตชัยบู์โดยทำงานทั่วไปต่อมาได้รับมอบหมายทำหน้าที่ผู้จัดการโรงงานสุรา แล้วก็ได้ย้ายไปทํางานในหลายจังหวัดเป็นผู้จัดการนี่ก็จะต้องเพิ่มยอดขายไปเรื่อยๆแหละย้ายไปหลายจังหวัดเช่นกาญจนบุรีลบบุรีกําแพงเพชรนนทบุรีพ่อลาออกจากงานเมื่ออายุหกสิบปีแต่ก็ยังคงทางานเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทมาโดยตลอดอพ่อเป็นคนดีสื่อสัตา์ขยันช่วยเหลือญาติมิตรเป็นจํานวนมาก การปกครองในครอบครัวพ่อจะเป็นหลักอย่างสำคัญพ่อมีลูกเจ็ดคนชายสี่หญิงสามลูกชายคนโตคือนายสว่างเป็นคนเรียบร้อยเชื่อฟังพ่อแม่แต่เป็นคนขี้งอนขี้ใจน้อยน้องชายของลูกคือคนคนเนี้ยนะเรียนจบปวสสาขาไฟฟ้า ได้ไปทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จังหวัดเชียงใหม่ไปทำงานได้เพียงยี่สิบเอ็ดวันก็ตกซอยฟ้าเลือดข้างในสมองเสียชีวิตเดออายุเพียงยี่สิบห้าปีเมื่อปีพศสอง4ห้าสองสี่ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีใครในครอบครัวเข้าใจเรื่องการทำบุญจึงเมื่อเด้ทำบุญนุษอะไราอุทิศให้พิิตรเพียงการไปไหว้ตามเทศกาลเท่านั้นพอ่อ เป็นคนดูแลรักษาสุขภาพดีออกกำลังกายสม่ำเสมองดเว้นอาหารที่อาจจะก่อให้เกิดโทษกับร่างกายเช่นของปิ้งของอย่างเครื่องในสัตว์ปีกพ่อมีร่างกายแข็งแรงไม่เคยมีอาการปวดเมื่อยเลยแม้จะเป็นโรคเบาหวานแต่ก็ควบคุมได้โดยระมัดระวังเรื่องการทานอาหารพ่อบอกว่าไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แต่จะเชื่อเรื่องการช่วยเหลือคนแล้วก็มีความคิดว่าช่วยเหลือคนก็ได้บุญแล้วเมื่อลูกชวนทําบุญพ่อก็จะยิ้มเฉยแต่ก็ไม่ขัดขวางเมื่อลูกกับแม่และหลานจะไปวัดทําบุญนระยะสามสี่ปีที่ผ่านมานี่พ่อจะไปสังสรรค์กับเพื่อนทุกวันอาทิตย์คุยกันบ้างเล่นไพ่นกกระจอกบ้างเ<อ>งินที่ได้จากการเล่นไพ่จะเอาไปซื้ออาหารทานด้วยกัน พอบอกว่าอยู่ที่บ้านทุกวนนะันเบือ่อเนี่ยถ้าไม่มีที่พึ่งเนี่ยทางใจที่ยึดที่เกาะไม่มีความรู้ตรงนี้ก็จะเล่นไพ่นกกระจอกฆ่าเวลากันไปเนี่ยเพื่อคอยวันสุดท้ายเมื่อพ่อยังแข็งแรงดีก่อนทานอาหารเย็นจะดื่มเหล้าแก้วเล็กเล,กเลก็วันละหนึ่งแก้วเป็นประจำเขาเป็นผู้จัดการเนี่ยสนับสนุนเพิ่มยอดขายเหล้าแล้วก็ตัวเองจะดื่มเหล้าแก้วเล็กๆวันละหนึ่งแก้วก็ไม่ทราบว่าเล็กขนาดไหนนะ เมื่อเดือนกันยายน2545หมอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดแต่การยังคงปกติดีจนกระทั่งเดือนทุกาคม2545ก็เริ่มมีอาการไอเมื่อกินยาแล้วอาการก็ดีขึ้นต่อมาวันที่5มกราคม2546สุัิอาิที่ต้นเดือนพ่อมีอาการปรสัสสาวะไม่ออกปสัสสาวะข้างในกระเพาะปัสสาวะไม่มีแรง แล้วลูกก็รีบพาไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าเข้าห้องฉุกเฉินพอต่งการนี้หมอประจําที่เคยรักษามาทําการรักษาให้จึงให้นอนคอยหมอในห้องฉุกเฉินโดยมีพี่สาวของลูกก็อยู่กับพ่อส่วนลูกออกมาคอยหมอด้านนอกพ่อพูดก,กับพี่สาวว่าโรคมะเร็งนะ่ะรักษาไม่หายหรอกบอกให้หมอฉีดยาให้ไปเลยอย่ายให้ทรมานอ๋อนี่ก็เป็นความเข้าใจผิด สมัครใจตายนะโดยไม่รู้เรื่องปรโลกเลยนะเพราะไม่เชื่อต่อมาพ่อมีเหงื่อออกมากจนผิดปกติทั้งๆท,ที่พ่อเป็นคนขี้หนาวแต่ไม่มีใครใเฉลียวใจลูกก็บอกกับพ่อว,ว่าจะกลับบ้านไปเอาของใช้เพื่อมาเฝ้าไข้พ่อพยักหน้าแล้วก็โบกมือให้ไปก็มีแต่เพียงแม่และพี่สาวอยู่ พ่อที่โรงพยาบาลเมื่อกลับมาถึงบ้านปิศาก็โทรมาแจ้งว่าพ่ออาการแย่แล้วให้รีบไปโรงพยาบาลแต่ลูกไปไม่ทันพ่อก็เสียชีวิตลงอายุได้82ปี13วันแม่เราว่าพ่อบอกว่าง่วงมากแล้วก็หลับไปตั้งแต่ทราบว่าพ่อป่วยลูกพยายามพูดถึงเรื่องบุญแต่ไม่บ่อยนะักเพราะพ่อยังไม่รับแล้วการู้สึกรำคาญ เร่งว่าพ่อจะใจขุณโมโหตั้งใจไปอีกระยะหนึ่งค่อยพูดใหม่ก็นกนั้นก็เป็นเรื่องบุญยาวเยียดเลยว่าทำบุญอะไรบ้างก็มีคำถามว่าพ่อตายแล้วไปในมีกตินิมิตเป็นอย่างไรได้รับบุญไหมระหว่างที่บำเพ็ญกุศลเน่ยคิดว่าพ่อมาอยู่แถวๆนั้นก็นกนได้บอกพ่อ ลูกอะไรบอกพ่อเนึกถึงบุญที่ทําไว้แล้วให้ไปวัดพระธรรมกายพ่อได้ฝากปัจจัยทําบุญพุทหารและบูชาเจดีย์แนะนำให้พ่อไปอนุโมทนาบุญพ่อเข้าจายไหมคะตอนเป็นมนุษย์ยังไม่่คยจะเข้าใจตายแล้วจะเข้าใจหรือเปล่าน้าเนี่ยคพ่อได้บุญจากการทําบุญตามประเพณีจีนทากองแต็กซึ่งทําโดยพระจีนหรือเปล่าคะที่บ้านยังมีถือเรื่องไหว้ในเทศกาลต่างๆเป็นสาคัญพ่อได้รับหรือไม่ น้องชายตายแล้วไปอยู่ไหนก็าทำกรรมอะไรไว้จึงมีจึงเสียชีวิตในลักษณะนี้อ่ะขามาเลยพ่อตายแล้วด้วยอาการเหมือนง่วงมากๆแล้วก็หลับไปบจากมะเร็งโลกปอดง่วงแล้หลับไปพอหลับไปก็ถอดกายเลยเ<อ>พราะว่าหมดอายุไขแล้วเนะี่ย แล้วก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันเจ้าหน้าที่ก็พาไปยมมาโลกพอครบเจ็ดวันแล้วเพราะว่ามีทั้งบุญและบาปไปถึงตรงนั้นนะ่ะกลัวมากกลัวจริงๆเลยบาปที่หนักก็คือเป็นผู้จัดก,การสุราและดื่มสุราเป็นอาจินนกรรมบุญก็ทำแบบสงเคราะห์โลกแล้วก็ไม่เชื่อ เรื่องนรกละสวรรค์เมื่ออยู่ตอนหน้าพญายมราชกลัวมากอกสั่นขวัญแขวนตัวสัน่นเราเห็นภาพติดตัวกระทำอจินกรรมในมนุษย์ใจเลยเศร้าหมองมากเห็นภาพตันเป็นมนุษย์ว่าตัวนั้นไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์แต่ตอนนี้เชื่อแล้วแต่มันก็สายเกินไป ใจเลยเศร้าหมองมากเลยแวบจากตรงนั้นไปสู่มหานรกขุมมาแวบมีร่างกายใหม่ที่ขนาดใหญ่เป็นภูเขาย่อมย่อมตัวดำอยู่ในหลุมเหล็กดำร้อนๆที่มีน้ำกรดร้อนแรง ไหลออกมาจากปากที่อาเจียนออกมาท่วมตัวแล้วก็สำลักอยู่ในนั้นมีความทุกข์ทรมานมากอาเจียนนั้นก็ไหลเป็นทานน้ำกรดเหมือนลาวาที่ออกมาจากภูเขาไฟแต่ทานน้ำกรดนี้ไหลออกมาจากหลุมเหล็กดำแล้วนายนริยบาลก็ตักน้ำนั้นใส่ปากกรอกสัตว์นรก ตัวอื่นต่อไปที่มีกรรมเกี่ยวกับดื่มสุราแบ่งปันการทรมานไปยังสัตว์นรกอื่นจะต้องถูกทรมานอย่างนี้อีกยาวนานเป็นกับเห็นไหมไอ้ความไม่รู้เนี่ยรวยก็รวยชาติเดียวยิ่งใครรวยด้วยอย่างนี้ดิเนน,นน้าเมานี่นะรวยชาติเดียวแหละ จะไปทําบุญยังไงก็ทําไปเถอะบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนี่ถ้าผู้จัดก,การก็จะอยู่ในหลุมเหล็กดําถ้าเจ้าของนี่อือีกเรื่องหนึง่งแล้วก็ค่อยวาดมาให้ดูก็แล้วกันครับเมื่อมีชีวิตยอยู่พ่อก็ไม่ก็จะเชื่อ,อเรื่องบุญบาปตายไปแล้วก็ยิ่งไม่เข้าใจแล้วก็ไม่มีโอกาสอนุโมทนาเพราะเมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวลงไปยมโลก แล้วเนี่ยอยู่ต่อหน้าพยายมราชเห็นภาพที่ปรากฏบนจอนใจเศร้าหมองมากหมดโอกาสรับบุญเพราะแวบไปในมหานรกสกกด<า>เรนี่ยไม่รู้จะว่ายังไงพ่อยังรับบุญไม่ได้นะลูกนะไม่ว่าจากใครไม่ว่าด,ด้วยวิธีการใด จะทำกองเต็กเดยพระจีนหรือลูกๆผมมีชีวิตอุทิศไปให้ราบไปอยู่ในมหานรกแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วส่วนน้องชายที่ตายแล้วบนเวียนอยู่เจ็ดวันหลังแยกตกจากเสาไฟฟ้ากลับไปบ้านแล้วก็กลับพอครบเจ็ดวันก็กลับไปที่เดิมตรงที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาไปโยมโลก เห็นภาพของตัวตอนเป็นหนุ่มในชาตินี้เนี่ยกินเหล้าเทีย่ยวปูยิงเลยถูกเจ้าหน้าที่พาไปลงทัน<อ>แต่นี่โดยอยู่ในยมโลกนะครับโค้ชแห่งโดยถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนแต่เนื่องจากเป็นบาปไม่มากเหมือนพ่อก็เลยรับบุญได้อ๋อครับอีกไม่นานก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็จะตกจากที่สูงตายอีกหลายร้อยชาติ ยกเว้นว่าชาติใดชาติหนึ่งเจอกระยะาณมิตรได้สร้างบุญใหญ่ปฏิบัติธรรมกระถึงธรรมกายก็จะพ้นกรรมนี้ได้ไม่อย่างนั้นก็ต้องใช้ไปยึงกว่าจะหมดกรรม<อ>ถ้าจะหากจะตัดวิบากกรรมก็ต้องเข้าถึงธรรมกายเพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนรถด,ด่วนขบวนสุดท้ายนี่ถ้าใครพลาดอัตรออันตราเฉยเดียวแหละ วิบากกรรมในอดีตเคยฆ่าคนโดยผลักตกลงไปในเหว oh. เรื่องก็มีอยู่ว่าตัวมีแฟนสาวซึ่งรักกันมากแต่ต่อมาภายหลังเนะี่ยแฟนสาวไปปันใจให้ชายอื่น oh. ตัวก็เลยแค้นหลอกล่อให้แฟนสาวขึ้นภูเขาไปด้ยวยกันแล้วผลักเธอตกลงไปจากนหน้าผาตาย ละจากชาตินั้นไปก็ไปตกนรกรแล้วก็คืนไปใช้กรรมในเมืองมนุษย์โดยตกจากที่สูงตายแล้วก็จะต้องใช้กรรมกันเปอย่างนี้ไปอีกหลายร้อยชาติทเดียวเลย,ยลูกหลานต้องทําบุญให้มากๆที่ยังมีชีวิตยอยู่เนี่ยแล้วปฏิบัติทําให้เข้าถึงธรรมกายอย่างเดียวเท่านั้นแหละจึงจะไปช่วยโดวยพิธีพิเศษได้วิธีอื่นไม่มีทางจ้ พยายามต่อไปนะลุกนะจะเพิ่งไปท้อใจจะเพิ่งไปหมองใจรักพ่อรักน้องก็ต้องรักให้มันถูกวิธีทำใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้มันใสนึกถึงบุญปฏิบัติทำไปโดยเฉพาะคืนนี้เนี่ยวิสาขาบูชานั่งมันทั้งคืนไปเลยให้เขาถึงธรรมกายให้ได้ About your dad, about your